จริงแจ๋ว
ผม
ไปดูมิกกี้เมาส์เปล่า
ตั้งแต่ผมดูอันนั้นไปผมก็ดูเจ๋งแจ๋วไม่ได้อีกเลยครับผม
ตลอดมัน
ดูอะไรไม่ได้
ผมดูแล้วมันจะเป็นเสีย
เฉียบเฉียบเฉียบ
บ เฮ้ยซีโร่
เป็นลุงแซมนี่
ซีโร่ก็ยิงทิ้งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย C4 หน่อย C4 หน่อย C4 smoke ก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ ขอหน่อยขอหน่อยมินขอหน่อยขอหน่อย smoke ไป smoke ไป
ปิดแล้วปิดแล้ว
มึงเฝ้ามึงเฝ้ามึงเฝ้ามึงมี smoke
ไอ้เชี่ยข้างบน
ไอ้แซม
ข้างบน
วาย
ลุงแซมขับรถไถ twin cam ชอบเป่าแคนดูดกัญชา
ครับพี่เอก
มันตี้เข้ามาแล้วมันตี้เข้ามาแล้ว
โดนโอเบกไอ้สัส เอ้ามันเข้าไปแล้วเหรอ
สวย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 
มอนตี้มอนตี้มอนตี้เข้ามาแล้ว
มันตีอยู่ข้างหลังมันตีอยู่ข้างหลัง
สโมกดีมิน
ผมหมดแล้ว
อ๋อ
เอา
ลุม
อุ้ย <laughs> ได้ไงอ่ะเมื่อกี้
ผมก็ไม่รู้
How the fuck
มินมินมินใจเย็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 นกูจะเดินให้
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมึงรีบไปสัส
โอ้โหสุดตีนเลย
สวย
สวยครับ คือ SMG 11กับกูเป็นของไม่คู่กัน ดูดิยิงอ่ะ
ดูเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแม่งกระรืดขึ้นเลย
โคตรทุเรศเลยสัส
มิน มึงคุมมึงหน่อย
เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้
มึงคุมหน่อย
กูบอกแล้ว มันเป็นของไม่คู่กัน
มึงคุมมัน
SMG 11กับกูอ่ะ
เมื่อกี้นี่กระรืด
เหนื่อยเลยเฮีย
ไม่มิน มึงคุมมันสักนิดนึงก็ได้
ไม่กูลืมกดไงจังหวะอย่างเงี้ย
เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนเอเทนมี recoil อ่ะ
เหี้ยมึงคุมสักนิดนึง เมียนมึงรู้ไหมว่าศพมันกระเด็นปลิวมาตกหน้าห้องกู
มอนตี้อะนะ โอ้ยสัส
โอ้ย
ปิน
กูอยู่บนหลังคา
ปิน ปินนี่ตัวเองแล้วแม่งก็แตก
ทำไมปิงผมมันเป็นอย่างนี้นะ
เมาส์กูเหี้ยอีกแล้วเดี๋ยว มันข้ามว่ะ
เจเกอร์เจเกอร์เอ้ยแจ็คเกิลแจ็คเกิลแจ็คเกิล
มามาอยู่มาอยู่มา
ผมโดนลุม
พี่โดนแจ็คเกิล
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมายิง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 
มินมินมินดูดิดูดิดูดิกูจะสไลด์ออกไป
โอ้ได้แอดได้แอด แอดวิ่งใส่กระสุน
มินบอกกูเดี๋ยวกูสไลด์ออกไป เดี๋ยวกูสไลด์ออก
ไม่ดูไอสัตว์
เอ็นเมน
Thank you. Thank you.
เอ็นเมนดูนี่นะ
ครับพี่
ทุบตัวตุน
ทุบตัวตุนทุบตัวตุน
พี่ ผมเข้าไม่ถึงว่ะ
มิน เดี๋ยวกูสไลด์ออกไป
ว้า เฮ้ยพี่ที่เดียวกันเลย โอ้ลูกเกลี้ยง เอ้า ไม่ยักกระตาย
เฮ้ย ไม่ได้เลยอ่ะ
ดิว
หืม
คือมันถึงมันจะจบไปแล้วแต่มึงรู้ไหมมึงช่วยชีวิตกูไว้
รู้แล้วเห็นอยู่
ลูกเกี้ยงแม่งลอยมาหากู กูกำลังคานหนีเลยกูกัดฟันรอแล้วเอ้าไม่ยักกระตาย
เป็นไงมินเห็นหรือยังล่ะ
ผม
ประสิทธิภาพ
เข้าไม่ถึงว่ะพี่ กูดูบันไดอยู่
ผมว่าอยู่ผมอยู่ห้องนอนอีกฝั่งหนึ่งไม่มี Valkyrie ฝั่งทางสุดเลยพี่สุดๆเลย
I can do shit
ผมออกก่อน
อยู่ข้างบน
รอผมไหมเฮ้ยเดี๋ยวผมนำให้เดี๋ยวผมนำให้
กับดักกับคาน
เดี๋ยวผมนำให้
เฮ้ยกับดักครับคานวะใช่ป่าวะไม่ใช่
กับดักกับคานกับผมมัน
โอ้ยิลี่
นัดเล็ก
มีพี่มี
ไอ้เชี่ย
มันอยู่ไหน พี่มันอยู่ไหน
อยู่หน้าหลังเลยอยู่หน้าหลังเลยบันไดกับไอ้นี่เลย
โอ้ยไม่ตายไม่โดนหัว
บันไดกันในห้องเลยบันไดกันในห้องเลย
meeting
สวยมาก
ลิชั่นอยู่ไหน
วิชั่น meeting ล่าสุด
ลิชั่นอยู่ meeting
มาแล้ว เอ้าทำไมลิชั่นหน้าตาเปลี่ยนไปวะ โอ้ยไอ้สัส <laughs> จุก
ไปดูยีรี่ดีกว่า
ลิชั่นเปลี่ยนไป
เอ๊ะ
เฮ้ย
ต้อง
เอาเล็บเกม
ไอ้นี่แม่งออกเล็บเลยเว้ย
ล็อกกล้องที่จิตลี่ครับ
เล็บเกม เดี๋ยว
มึงบิดขนาดนี้มึงบีฮอปไปเรื่อยเลยสัตว์
โอ้ย
พี่จับกล้องมันอยู่ใช่ไหม
โดนไอ้นี่โดนฟิว
ใจพี่โดนฟิว
ใช่เหรอ
โดนฟิว
โดนฟิวโดนฟิว
อันแน่
พี่จับกล้องมันอยู่ใช่ไหม
พี่ไปอีกทีหนึ่งไปอีกทีหนึ่งไม่ผมขอพี่ไปอีกทีหนึ่ง
อะ
Stay still Stay still bro
เพราะมี
เอ้ย
อย่านะ
คือเขาไม่ได้หวังแก จะโยนใส่มึงหรอกเขาจะซ้ำ เอาเขาซ้ำแล้วแบบเขาปาใส่มึงด้วย
เขารู้เหรอ
โอ้โหนอนบนโต๊ะ
เขารู้เหรอว่าอยู่ เขา
รู้ครับไอเดียวเป็นคนยิงเปิดบาริเคด
ไม่ใช่เข้าใจแต่ว่าการ์ดอะไม่มีหน้าที่เปิด
มันจะซ้ำผม
barricade แล้วก็ไปที่อื่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ มันก็คงแบบ มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วมันก็เลยปาใส่ไง ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนผมเล่นผมก็ปาเลยนะ
ตูมโดน
Impact ยัดคนบ่อย
เออ
เฮ้ยกำมึงมาตกที่กู
แม่งเอ้ยเมื่อกี้เบลอ
ดิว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 
อะไร
ดิวดิว
นะ
เดี๋ยวกูแฟดให้
โฟมตา
เดี๋ยวกูแฟดให้
โอ้เหี้ย
You can't worry about flashing now.
You can worry about fat now.
<laughs>
เอ๊ะเมื่อกี้เสียง
ขา
SMG ใคร Tell me
ไม่ใช่ของกูไม่ใช่ของกู
ไม่เสียง SMG นั่น
ของ
MP5
ไม่ใช่ของกู ของออลิก
ออลิกโรมเหรอ
น่าจะ
พอทราบตำแหน่งไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ครับ
กูอยู่ shower กูจะเดินไป shower corridor แล้วกันนะถ้างั้น
เปิดเลยไหมพี่ผมเปิดนะ
พี่ไปละ
ต้องเห็นตำแหน่งออลิกอ่ะเดี๋ยวไปให้
เอาผมตัวให้พี่
ไม่มีเสียง
อุ้ยมีคนเล่นบันได รับคาเล่นบันไดนะ บันไดละ
ครับข่าวเล่นบันไดเหรอ
ใช่ใช่มันอยู่ข้างล่าง
สัตว์
เอ๊ะ ลีชัน
เอ้า
ลีชันอยู่ข้างล่างลีชันอยู่ตรงแถวๆเนี้ย
มีชั่นด้วย
ใช่ป่าวะ
เอาผมตัวให้
ได้เห็นอยู่อะ
เฮ้ย มิทติ้งได้ยินเสียงโทรศัพท์แล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อยู่ข้างล่างเปล่า
อยู่กับเราพี่ ผมไม่รู้ผมได้ยินเสียง
พี่ไม่รู้อะไปก่อน เชี่ยพี่ไม่กล้าลงเอ้ย
โอ้โดนซีโฟเอื้อ
ฟอสไปไหนผมเห็นฟอสละ เอ้ยเอ้ามันลงมาหาผม
โอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยแล้วแม่งอยู่กันสองคนไม่กล้ากับไม่กล้ากับไม่ไป ไอ้เชี่ยเห็นแล้วแต่แม่ง
ฟีดกันให้หมดเนี่ยแหละวะ
<laughs> ไปกองอะไรกันตรงนั้นหมด
แต่ตรงนั้นก็เสา
ไม่ใช่พี่ไก่ตาย แม่งนิ้วชี้ตาย
ปืนผม
ยิง
เมาส์ผมมันเหี้ย ผมกำลังเล็งๆยิงอยู่พอกดลั่นไกปุ๊บ
เฮ้ย
ซูมเข้าซูมออก
เห็นแล้วแต่แม่งยิงไม่ทันโทษที
Who is this?
เอยูมิทติ้ง เต็มเลย
พี่เองพี่เจมส์ผมจะยิงให้พี่เจมส์ครับ
ครับ
ผมจะยิงตรงนี้ผมจะยิงตรงนี้ รอ
อ่า
C4 C4 เฮ้ยมันเปิดให้เรามันเปิดให้เรา
เอาอีกแล้วว่ะ
อย่าฟีดไปละ
เดี๋ยวผมเล่นกล้อง
ตายตาย
สวยพี่ ผมเข้าได้ป่าวะเดี๋ยวผมดูทางก่อน เข้าได้เข้าได้พี่เจมส์เข้าได้เข้าได้
Meeting
เข้ารู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ meeting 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 มีคนอยู่ ไอสัตว์เอ้ยมันนอนอยู่ Jäger Jäger meeting
เดี๋ยวก็
แพนเดี๋ยวแพน
Take side take side
meeting แพนเลย
ให้เดี๋ยวแพนให้
แพ้เลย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 
แพนเลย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 
ดูหน่อยดูหน่อย
ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
Pussy player เออแล้วแต่ whatever มัน
น่าจะ meeting แหละโดนยิงตรงนั้นแหละ
บันไดบันไดบันได meeting
ตาม meeting
บันได meeting ฮะ
แยกกันล็อกเลยได้ไหมครับเยอะอยู่
โอ้ ไอเชี่ยแม่ง
มาแล้วยิบ
มามามา
หน้าตาหน้ากูดีเลย
บันได meeting บันได meeting
โอเคสวย
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่ชินแต่ก็ได้อยู่
เมื่อกี้มันบอกว่าอะไร fucking bb pussy player
ไม่พี่ไม่เปิด
กูเนี่ยนะ
ฮะ มันพิมพ์มาเหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่
ทำไมมันถูกซีกจังเลยล่ะ
ทำไมเขาโหดร้ายจังเลยใคร
เออไอ้เหี้ยไฟช็อต
ซาเวจจะจัด
คนไหนอ่ะ
เปิดเลดเดฟไปเล่น Rainbow Six ไป
ไอ้สัตว์มึงกูไม่อยู่ไอ้มึงเนี่ยกูจะไปนั่งโง่ๆอยู่เฉยๆอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เท็ดริปเปอร์
เสร็จริปเปอร์ก็ไม่กล้าทำพี่จริงๆ
<laughs>
เอ้ยเออ
มันจะ blue screen ไหมอะ
ลมใครลมใครลมใครลมไปปิดห้องหมูหน่อยพี่ห้องหมูห้องหมู
เออพี่
เอา
เอ้ยลืม
มาแล้ว
แม่งไม่ได้เล่นนาน
โดน สปอตไซต์ยังครับเนี่ย
ยัง
ยังนะ มิวเราทำงานดีมันยังไม่โดนหรอก
ไม่คือกูต้องถามเพราะว่ากูเพิ่งวางได้2 อันนั่นไง
ห้องหมู ไหนว่าห้องหมู
<laughs> รู้ยังรู้ยัง
เรียบร้อยแล้วพี่
รู้ยังโดนยัง
ร้อยแล้วพี่
อ้าวเหรอ อืม
ตรงโต๊ะยาวอ่ะตรงนั้นในห้องหมู
เนี่ยเหรอห้องหมู
ใช่ตรงโต๊ะยาวอ่ะ
นี่มันหมี
ไม่อยู่บนห้องหมูไง
ก็คือห้องหมูแล้วก็ชั้น2ของห้องหมูนะครับ
อะไรออกออกมินออกออกกูจะทำไหมนี่
รัด รัดวันนี้
กูเอาออกอะไรกูไม่ทำอะไรเลย
มินปืนเอาปืนอะไรมา
ลูกซองกับ11 ทำไม
เอา 11มานั่งส่องเนี่ย
เดี๋ยว
มิน
มาแล้วมาแล้วหน้าประตูประตูหน้าประตูหน้า
I can do shit
ส่องไม่ได้แล้วดิว
รับทราบ พี่เอกระวังตรงนี้มันเปิด
ผมช่วยพี่เจมส์ก่อน
อ้าวใครโดนยิงอ่ะ
บันได
เออ อ้าวยิงกัน <laughs> มันยิงกัน
ยิงตูดเพื่อน
เออ
อ๋อให้อภัยว่ะ
ไม่มินยิงกูกูไม่ให้อภัย
คุยดิว โกรธคือโง่โมโหคือบ้า
เรามีมิ้วนี่หว่านี่แน่
เว้ยมันบอสจีนี่หว่า
แต่ตาซ่าแต่ตาซ่าก็โดน
เฮ้ยมีมิ้ววิ่งใส่เลย
อืม
คือแพทมันก็มานานแล้วผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้นี่แหละ
พี่เอกไม่ต้องพี่ผมดูรูตรงนี้อยู่ผมดูรูอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้
ผมดูรูอยู่แต่ว่าตัวที่มาจากบันไดอีกครึ่งหนึ่งอ่ะผมมองไม่เห็นนะ
แอบเราไปไหน
พี่ฟังเสียงเราด้วย
พี่ ดูบันไดอยู่
พี่อย่าวางใจผม100%พี่เพราะว่าตรงเนี้ยมัน
มาพี่
ตรงนั้นมา เจ็บ
ประตูเอมานะ
แอมมัสเน่
Like a snake
ฮัลโหล
โอ้ย like a snake like a snake จริงๆ
โอ้ยสวยสวยพี่เอก สวย
ใกล้มากอะเมื่อกี้
มันก็นอนมันก็ snake เหมือนกันแหละ
มัน snake มามัน snake มา
Sneaky Peaky Light มิว
มาแล้ว
มิว
อืด
พี่เอกฝากหน่อยเด้อผมรีโทรศัพท์ ตัวอะไรพี่
ไม่ยิงเผื่อเฉยๆ มันมีตัวอยู่นี่
หัวแตก
ระวัง
ยิงหัวแตกครับผม
ผมดูแล้วผมดูแล้วผมเข้าซ้ายแล้วผมเข้าซ้ายแล้ว
โอเค
แอมมัสเน่
ดูอยู่ดูอยู่
เดี๋ยวดูเอดีกว่า
พี่เจมส์ผมดูอยู่
เสียงมันน่าจะเป็นกลาสอะ
แตกก็ได้
ไปฝากกับมินนะพี่
เอมีนะพี่ระวังนะ
ระวังระวังเดินเดินระวัง
ระวังแก๊สนะครับอย่าพีนะ
สวยสวยใครวะ แม่งย่อง
มินมิน
ผมไม่รู้
มา
ผมกลัวจะเป็นแก๊สเหมือนกันตรงเอเนี่ย
มินมินมิน ไหว
เอาอีกแล้วเหรอพี่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เชื่อพี่ออกมาเลย
เคลียร์
พี่เอกมาตัวหนึ่งจริงๆพี่
เฮีย
มาตัวหนึ่ง
เฮียเห็นว่า
ว้า
เคลียร์จริงด้วยเหรอพี่เจมส์
ว
พี่เอกมันมาตัวหนึ่งจริงๆด้วยรู้ที่มันเปิดเอง
เออเคลียร์จริงเหรอพี่เจมส์ เรากลัวอะไรกันอยู่วะเนี่ย
I fear no man.
I fear no man but this guy he scare me.
Like a snake
Like it's me
โดนงูฉกรู้สึกไงครับ
แม่งเมื่อกี้มีงูมาจริงๆจ้ะ
เออ
โดนงูฉกรู้สึกไงครับ
I'm a snake.
ตามเมื่อกี้เรามีใครตายไหมนะ
มีพี่เจมส์
มีใครสิ้นพระชนไหม
มันไม่ใช่
พี่เจมส์
ไม่มี
พี่เจมส์พี่เอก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 
ไม่เจมส์ ไม่มีไม่มีไม่มีแท็บดู
ไม่มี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 
เอา
แท็บดูแท็บดู
ไม่มี
พี่เอกโดนต่อยพี่เอกไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย ไอ้บ้าไม่ตาย
มึงแท็บดูมึงแท็บดู
นี่ว่ะ มีภูมิว่ะต้านทานพิษงู
ไม่ตาย
ตามทางพลิกงู
like a snake แม่ง
พลิกงูเหี้ยอะไร
คือเมื่อกี้อะถ้าเกิดว่าไม่ได้พูดว่า like a snake อะพี่ก็ไม่ดูพื้นหรอก
เอา ผมกำลังแซวพี่เจมส์อยู่
อ้าว
จริงๆจริงๆเมื่อกี้
แอมมัสเน่
คือเมื่อกี้แบบ like a snake <laughs> ไม่ดูพื้น
เราได้ห้องไหนวะ
ก้มดูพื้นนะครับ
ตาย เมื่อกี้ดูพื้นไงเลยรอด
อันนี้ต้องขอบคุณพี่เจมส์ฮะ
อาริกาโต
พวกผมเห็น
รับเครดิตไปเต็มๆพวกผม
พี่เจมส์เป็นงูทุกตาเลยช่วงนี้
ก็สู้ใครไม่ค่อยได้ก็ต้องเป็นงูสิ